สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในบรรยากาศของตลาดนัดนะฮะ อยู่ที่ตลาดมั่งคั่งนะฮะ ตลาดมั่งคั่งนะฮะ โอ้มันมาเจอ
กระต่ายมั่งคั่ง
กระต่ายมั่งคั่งนะ กระต่ายมั่งคั่งอันนี้มาเจอน้องอะไรนะ เฮ้ย นี่มันน้องไอ้อะไรวะ ชากังลาวเปล่า
ดีครับผม
เออชากังลาวนี่หว่านะ นี่ครับ เรามาเจอน้องแบงค์นะ น้องแบงค์สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
นี่น้องแบงค์นะครับ เป็นกะเพรายี่เดียวนะกะเพรา20 บาทยี่เดียวนี่เองนะฮะ นี่ครับ
แต่ยังไม่ได้ผัดนะครับ
คน ยังไม่ได้ผัดยังไม่ได้ผัด
อุ่นไอ้นี่ให้เมียผมครับเดี๋ยว
อ๋ออุ่นให้เมียก่อนดิไม่งั้นเดี๋ยวเมียด่าดิเมียตีเอาอ๋ออุ่นอุ่นอุ่นอันนี้กินส่วนตัวใช่ไหมไม่ได้ขาย
มันด่าเอา ส่วนตัวครับ
อันนี้กินส่วนตัวนะเขาไม่ได้ขาย
ร้านนี้โคตรเด็ดพี่
โอ้โหนี่กุ้งทำกุ้งให้เมียก่อนเดี๋ยวเมียด่า นี่มาดูรายการกะเพรายี่เดียวก่อนนี่
หมดเดี๋ยว
ถ้าอย่างเดียวคือ20 บาท ถ้าใส่ไข่25กะเพราพิเศษ30กะเพราผสมผสมอะไรบ้าง อ๋อผสมนี่ใช่ไหม อันนี้คือไก่เหมือนกัน
ไก่กระเทียมจ้ะ
ไก่กระเทียมกับกะเพรานี่คือ30 บาทนะ ใครกินแบบแปลกๆ แล้วก็ option สูงสุดของทางร้านคือ35 บาท
แล้วก็จะเป็นที่ผมสั่งมามีปลาหมึก
กะเพราพิเศษไข่ดาว35 บาทแค่นั้นเอง นี่ครับ
เฮ้ยปลาหมึก100ผสมสามอย่าง150
นี่เขาจะเป็นกองไว้นะก็จะมีคนมาต่อคิวนะฮะ
โคตรอร่อยเลย
อันนี้ตลาดเพิ่งจะเริ่มนะ เดี๋ยวสักครู่มาดูพี่แบงค์ผัดนะฮะ
ครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับขออุ่นในนี่ให้เมียก่อนครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อุ่นนี่เมียก่อนแม่เดี๋ยวเมียโมโหหิวก็ตีนะฮะไม่ได้ไม่ได้
ใช่ครับเดี๋ยวตกมันนะ
<laughs> เดี๋ยวเมียตกมันนะฮะ ไม่ได้ครับ นี่โอ้เขาจะห่ออย่างนี้ ถ้าใครมีงบน้อยก็20 บาทไปนะ ใครมีงบเยอะเพิ่มไข่เข้าไปก็25นี่กะเพราไข่ดาว ถ้าสองอย่างก็30นี่สองห่อไข่ดาวเอามาดูดิแบบไหน อ๋อประมาณนี้ อ๋อ ก็ฉ่ำๆนะ มันไม่ใช่มาแห้งนะกะเพราฉ่ำนะ มีน้ำมี
ไม่ได้ผัดแห้งครับ
ไม่ได้ผัดแห้ง มีน้ำด้วยเนี่ยสังเกตดูเนี่ย
ใช่
นี่มีน้ำด้วย
ขอบคุณมากนะครับที่ผ่าน
มีไข่ด้วย มีไข่ด้วย
ไปนะครับ
<laughs> ขอบคุณมากที่เดินเข้ามาแล้วก็เดินผ่านไปนะ นี่ครับ ตลาดมั่งคั่งนี่ขายวันไหนนะน้องแบงค์
ตลาดเฮียเล็กนะครับกระต่ายมั่งคั่งนะครับจันทร์พุธพฤหัสเสาร์ครับ
จันทร์พุธพฤหัสเสาร์หน้าจุดนี้นะ
ใช่ครับ ใช่ครับตรงนี้เลยครับ
จันทร์พุธพฤหัสเสาร์นะฮะ
ตอนนี้นอนทานได้แล้วครับมีเตียงให้แล้วครับ
มีเตียงนอนทานด้วย อ๋อสามารถนั่งตรงนี้ได้นะอ๋อ
ใช่ครับ
ตรงนี้นั่งประมาณ6-7 คนได้ แล้วก็วันอื่นๆก็น่าจะไปรู้สึกไปสมุทรปราการ
ตลาดนัดเฮียเล็กครับท่าเรือพระสมุทรเจดีย์ครับ
พระสมุทรเจดีย์สมุทรเจดีย์
ใช่ครับ อังคารศุกร์
อาคารสุข
ใช่แล้วก็ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตครับ
หัวมาร์เก็ต
ศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่ผมเข้าอาทิตย์วันเดียวอีก2 วันพี่ผมเข้า
อ๋อ
อ๋อเปล่าครับพี่ผมซื้อมาทานครับ <laughs>
<laughs> แล้วสรุปว่าตัวเองหยุดวันไหนบ้างเนี่ย
ก็หยุดวันที่ไม่มาขายครับ
วันที่ไม่มาขายวันที่ฝนตกประมาณนั้น
หยุดฝนตกผมก็มาใช่ครับผม
ฝนตกก็มา หยุดแต่วันที่ไม่เห็นแล้วกัน
แต่ส่วนใหญ่ก็ประมาณ2 อาทิตย์จะหยุดสักทีหนึ่ง
2 อาทิตย์หยุดทีนึงนะ2 อาทิตย์ใช้เงินหน่อย
20 วันอย่างเงี้ย15
นี่
วัน20 วันหยุดปีหนึ่งครับ
ขอหยุดทีนึงนะ หยุดใช้เงินนิดนึง นี่ ไก่สอง ไก่นี่เป็นไก่กระเทียมนะ นี่ครับ
มันต้องใช้เยอะอยู่
อันนี้ธรรมดา 20 บาท
ใช่ครับ
กะเพรายี่เดียวยี่เดียว นี่ครับมี Facebook ด้วยนะแบงค์
เลิกเลยรักสงสารยาย
ทิติชี่อะไรนี่ฮะ Facebook เป็นเพจกะเพรายี่เดียวนะครับ นี่คือไก่นะฮะ ไก่นี่ก็ทำตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่เลยครับ
เดี๋ยวก็ผัดอีกกระทะหนึ่งนะ
ใช่
อ๋อนี่ครับ นี่เดี๋ยวสักครู่มาดูน้องแบงค์ burn น้องแบงค์ burn กระทะนะสักครู่หนึ่ง ยิ่งกว่าผักบุ้งไฟแดงอีกนะกะเพรายี่เดียว อันนี้มาขายกับทีมงานนะแล้วก็ลูกสาวเหรอ
ไม่ใช่
น้อง โอ้ย โอ้ยเรียกว่าเขาหน้าแก่เสียเลย <laughs> อ๋อว่าเขาหน้าเด็ก นี่อันนี้คือ25นะ25 บาท จัดเลยจัดเลย มาดูพี่แบงค์ burn นี่ว่ะใส่อะไรบ้าง ก่อนอื่นใส่กระเทียมเข้าไปนี่โอ้ยควันมาก่อนเลย หมูมาแล้วหมูมาแล้วหมูมาแล้วป้าบโอ้ใส่กันเป็นถุงเป็นถังนี้เลยเหรอ
ครับแต่นี่หมูใหม่นะหมูเก่ายังได้เอาขึ้น
หมูก่อนไม่ได้ขึ้นที
มันยังไม่ละลายแข็งเป๊กเลย
<laughs> แช่ไปกี่วันแล้วล่ะ
เมื่อวานครับผม
เมื่อวานเหรอเอาหมูนี่ก่อน
ตกทุกวันเหลือทุกวันไหม
สดทุกวันเหลือทุกวัน
ใช่
โอ้โห เอาหมูใส่เอากระเทียมผัดนะ ผัดให้ได้ที่นี่ไม่ใช่น้ำซุปนะน้ำอะไร
น้ำต้มครับ
น้ำต้มนะ
ใช่ครับ
อ๋อ สูตรนี้ไม่ต้องใช้น้ำซุปเพราะน้ำซุปมันจะออกมาจากหมู น้ำซุปมันจะออกมาจากเนื้อหมูนี่เอง
ไม่ต้องทัดเติมมาตกผมเอาพูดตอนขี้เกียจทำนะ
<laughs> บุญตัวขี้เกียจทำ <laughs> แหม่ไม่อ้อมค้อมเลยนะ นี่แบบนี้ผัดไปผัดไป เอาวันนี้ไม่เรียกลูกค้าเหรอ
เดี๋ยวพี่ลูกค้าไม่มา เดี๋ยวต้องสักเนี่ย5 โมงกว่าคนจะมาใช่
แบงก์ก็จะรู้ว่าลูกค้ามาช่วงไหนนะ
ใช่
แกรู้ทันแล้วแกรู้แกก็ไม่มาแต่วันแล้วเดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนมาตั้งแต่บ่าย 2เอาเพลงนะมาว่าปิดก่อน
ถ้าคนเยอะก็จะดีกว่าฟิวจะมากว่านะ
นี่เสร็จแล้วอันดับ3คือใส่พริกเข้าไป อันนี้พริกธรรมดาพริกสดธรรมดานะ
ใช่ครับ
พริกสดพริกสด มีพริกมีกระเทียม มีหมู ป้าบอ๋ออันนี้อะไรอะซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วรามครับ
ซีอิ๊วดำ
อะไรจ้าพี่ด้านหลังเจอครับอะไรครับ 99 99หมู99เลยจ้ะพี่หมู99พัดไปไปกันเลยจื้อ ตกทุกวันเหลือทุกวันไม่รู้จะตกอะไรนักหนาฝนขอบคุณเลย
เออ ฝนนะ
ใช่
อุปสรรคหน้าฝนจริงๆ
กินข้าวมายังไง
อีกแล้วมาแล้วนี่โอ้นี่สมชื่อผัดกะเพรา มันต้องอย่างงี้ กะเพรายี่เดียว กะเพรายี่เดียว
ไม่อร่อยไม่คืนตังค์ครับพี่จ้าพี่จ๋า
ไม่อร่อยไม่คืนตังค์ให้ด้วย
ใช่ครับผม
ก็ต้องเสียตังค์อยู่ดีแล้วงั้นนะ โอ้กระจายครับกระจายครับ แล้วใครบอกไม่มีน้ำเนี่ยน้ำเยอะเนี่ยน้ำซุปเนี่ย โอ้ยโอ้ยสีสวยเว้ยสีสวยเว้ย สีสวยเว้ยสีสวยเว้ย ใบกะเพรามาจากสีเขียวๆนะตัดกับเนื้อ นี่ขนาดเราใส่ใบกะเพราเยอะๆยังหดขนาดนี้เลยเนาะ
ใช่ครับ
เออใบนี้มันชอบหดเว้ย
ถ้าใส่น้อยเดี๋ยวพอเราตักไปเดี๋ยวก็คนอื่นจะไม่ได้แล้วได้แต่หมูแล้วใช่
นะ ใช่ได้แต่หมูก็ไม่น่ากินก็ต้องใส่เป็นกำกันอย่างนี้ อ๋อเสร็จแล้วเหรอ โอ้
ส่วนถ้าใครไม่ชอบกินใบก็
โอ้ยหอมหอม
ไปเขี่ยเอา
<laughs> ส่วนใหญ่จะกินนะใบกะเพรานี่ เสร็จแล้วเสร็จแล้วร้อนร้อนร้อน
อะไรจ๊ะป้าจ๋า
ร้อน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 
ผมถ่ายว่าพี่เลยนะ
ป้าบโอ้โห นี่เคยหล่นมั้งไหมเนี่ย
มาเคยครับ
เคยหล่นนะ แต่ <laughs> มันไม่ทำอยู่ในถุงพลาสติก
อะไรดิจ๋าไปก็เลยจะเพ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลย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  ด้านนี้ระจื้อ อะไรดิจ๋า
<laughs> น้ำสต๊อก
น้ำต้มเลยครับ
น้ำต้มน้ำต้ม
<laughs> ไม่ใช่
น้ำต้ม
ผมไม่เกี่ยวนะครับพี่เขาคนเดียวนะครับเรื่องน้ำท่อมนะครับผมไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ
<laughs>
เฮ้
เอ้
ด้านนี้ก็เลยจะพี่
ยตกกระจาย <laughs>
อะไรเนี่ย
นู่นนู่นเอาบ้านแพ้วให้อยาก อร่อยเขาบอกอร่อย
อยากจะขี้อ่ะ
มาจากบ้านแพ้วอยากจะไอ้ท้องเสียเหรอ
น้องผูกอ่ะ น้องผูกมาเรากินข้าวเลยนะ
เมื่อกี้ที่มีไข่แยกสองร้าน
ไม่ ใช่ครับไม่มีเนื้อนะครับมันอย่างเดียวเลยครับ
อ๋อราคาถูกหน่อยเหรอ อ๋อ
<laughs>
มันถูกหน่อยไงได้กำไรเยอะๆนี่ เฮ้ย ผม
เอาอะไรดีจ๊ะพี่ไม่อร่อยไม่คืนตังค์จ้ะพี่จ๋า
ไปครึ่งโลแล้ว
ไม่หวานไม่เค็มไม่เผ็ดไม่อร่อยด้วยจ้ะพี่
<laughs>
ไม่อร่อยแต่สกปรกนะครับเหมือนเดิมจ้ะเหมือนเดิม อะไรดีจ๊ะป้าจ๋า ห่อเล็ก20ห่อใหญ่ก็20นะครับ แต่ห่อใหญ่ไม่ได้ทำนะทำแต่ห่อเล็ก
อ้าว <laughs>
พี่อะไรครับเดินเข้ามาได้ครับ20 บาทครับ3 ห่อ 60พอเอา
ลดให้
มันลดเลยนะ
เหมือนดูมันลดเลยแต่ไม่ลด
พี่อะไรจ๊ะ
นี่มาดูใบกะเพรา
พิเศษกับธรรมดานะครับต่างกันแค่ราคานะครับปริมาณเท่ากันนะจ๊ะ
ป้าบโอ้โห <laughs>
แวะเลยจ้ะพี่
โอ้โหนี่ตากล้องมา3คนเลยนู่นนู่นโอ้โห
สวัสดีครับปักหลัก Channel นะครับ
ปลา channel แล้วอันนี้อะไร
คนทางเรา
ชนคนจากลาวนี่กะเพรายี่เดียวนะ
เรา Channel
มาเจอ3ช่องเลยนะวันนี้นะ นี่
ด้านนี้เลยนะจ๊ะห่อใหญ่ให้เยอะกินไม่เลอะมุมปากนะจ๊ะแวะเลยจ้า
กะเพรายี่เดียว ห่อละ20 3ห่อเท่าไหร่
3 ห่อ 60ไปเลยจ้ะพี่
อ๋อ3ห่อ 60
โอ้ยโคตรแซ่บโคตรแซ่บด้านนี้ก็เลยจ้ะพี่โอ้ย ยุคนี้ยุคขาขึ้นครับขึ้นทุกอย่างครับหมูเห็ดเป็ดไก่
ใช่ นี่โอ้ร้อนๆกันเลย20 บาท โอ้โหอันนี้ แล้วเราได้กำไรตรงไหนแล้วเนี่ยนะให้เยอะขนาดนี้
ก็ได้จำนวนนะพี่
ได้จำนวน
ต้องจำนวนครับ
อ๋อขายเอาจำนวน
ใช่ถ้าไม่ได้จำนวนก็
ไม่ใช่ขายมันเหรอขายเอามัน ก็ค่อนข้างกำไรน้อย
มันก็ไม่ได้นะ
ขายจำนวนนะ
ร้อนๆเลยจ้ะพี่เพิ่งตากแดดมาเลยนะครับ
<laughs> เป็นไงล่ะ
เพื่อน
โอ้ยนี่สามเฮ้ยถุงละกี่โลเนี่ยน้องแบงค์
ถุงละโลครับ
ถุงละโล
บางถุงก็9 ขีดถ้าเขาชั่งมาไม่ตรงอ่ะ
<laughs> ถุงละ9.5 ขีดโดนเฉือนไป ไอ้ที่ดูผมไม่เห็นคุณใส่ผงชูรสเลยอ่ะ ไม่มี
ใส่ครับผมใส่ครับผมชูรสผมใส่แน่นอนครับ
ไม่ผมเล็งอยู่ยังเห็นคุณใส่ชูรสสิ
ใช่แต่ไม่ใส่ให้เห็นไง
<laughs> เอาเหรอ
ใช่ครับ
ไม่ผมยังมองไม่เห็นซองผงชูรสเลยตรงนั้น
ใส่ครับ
รสดงรสดี
กินในปริมาณที่พอดีไม่เป็นไรหรอกครับ
อ๋อไม่เป็นไร
ใช่
ไม่ดราม่าไม่ดราม่า
โอ้ถ้าเรากินวันละเป็นถุงเนี่ยมันเป็นแน่นอนเลยครับ
นี่ เอาอันนี้ผัดอะไรอ่ะ
ไก่ครับผม
อ๋อผัดไก่คนละกระทะกัน
ใช่ เอา
มีกะเพราหมูกะเพรามีไก่กระเทียม
เพราะว่า
ขายทุกวันเหลือทุกวัน
บางคนกินแล้วผมร่วงผมก็กินตั้งแต่เด็กยังไม่ร่วงเลยนะดูดิ
ยังไม่ล่วงเลยนะ นี่ไก่ เร็ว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 
อะไรดีจ้ะป้าเลือกเลยพี่ กระทะขึ้นลานะครับทำช้าให้น้อยนะครับแวะมาก่อนเลยนะจ๊ะ เอาอะไรดีจ๊ะ หิวไหมครับด้านนี้เลยครับห่อละ20 บาทเท่านั้นจ้ะคุณพี่จ๋าคุณพี่จ๋าแวะมาก่อนเลยจ้ะพี่
ไก่กระเทียม
ด้านนี้ละจ้าด้านนี้ละจ้า อะไรดีครับลุง ดูร้านอื่นแล้วมาซื้อร้านนี้ แวะเลยจ้า ทานได้ครับแต่อย่าถามหาความอร่อยนะจ๊ะพี่จ๋า
<laughs> อ้าวแล้วอร่อยไหมตกลงอ่ะ
ไม่อร่อยแต่สกปรกนะครับด้านนี้เลยนะครับไม่อร่อยไม่คืนตังค์จ้า
<laughs> ไม่อร่อยแต่สกปรกด้วย อ๋อนี่เขาจะต้องทำไว้นะเผื่อคนมาซื้อมันจะได้ทันนะแต่ว่าไม่ได้ทำไว้ขนาดแบบเยอะแยะนะ
ไม่ค่ะก็สองห่อจ้ะ
ก็พอดีพอดี 2-3 ห่อนะดูปริมาณคนหน้าร้านด้วยนะ นี่ครับโอ้ข้าวเนาะใช้ข้าววันละเท่าไหร่เนี่ย
ก็สามถังจ้ะพี่
สามกระถังเลย
สามถัง
ข้าววันละ3ถัง
ประมาณนั้นจ้ะ
โอ้นี่1 2 3 3ถังนะ3ถังนี่ไม่รู้ได้กี่ห่อไม่เคยนับนะ
ไม่เคยนับเลยค่ะ
อะไรดีจ๊ะพี่จ๋า
ถังนึงกี่ห่อไม่เคยนับ
ไม่เคยจ้ะ
อ๋อกะโอ้มันกะไม่ถูกนะนี่ครับนี่แบบนี้แบบนี้
ห่อไม่เคยนับ
เนี่ยเทควับเทควับคว่ำลงมาคว่ำลงมาแล้วก็วางเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถว
อะไรดีจ๊ะ
แบบนี้แล้วก็จะมีคนมาเลือกซื้อนี่แบบนี้20 บาท แถมพริกน้ำปลาให้แถมช้อนให้แบบนี้ นี่
อะไรดีจ๊ะ
ไข่ดาวไหมจ๊ะ
อ้าวช้อนได้เลย
เสียงสองเสียงสอง
มีน้ำปลาด้วยนี่
ป้าเอาอะไรดีครับนี่ก็จะคุยกับคนมีอายุหน่อยก็
ขาประจำขาประจำส่วนใหญ่เป็นขาประจำมากิน
ครับผม
เลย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 ยี่เดียวเลย
เอาอะไรดีจ๊ะพี่จ๋า ซื้อเยอะได้เยอะนะครับซื้อน้อยได้น้อยนะจ๊ะ พี่เดินเข้ามาเลยครับอะไรดีจ๊ะ จ้าเอาไหนลูก เอาชิ้นนี้เหรอ เอาพี่ตักตรงนี้ให้ได้ไหม ได้นะเอาไข่ไหมลูก
ได้
นี่คนก็จะใกล้มาเดินแล้ว รอเลิกงานเนี่ย
กะเพราใช้วันกี่โลน้องแบงค์เนี่ย
กะเพราเหรอ ประมาณ4ครับ
แต่ว่าเฉพาะใบนะการเกินไม่เกี่ยวนะโอ้แสดงว่าเยอะนะ4 โลเนี่ย เพราะน้ำกะเพราใบมันน้ำหนักมันไม่เยอะไงแต่ว่ามันได้ปริมาณแบบเยอะมาก นี่ฮะกะเพรา ขายกันตรงนี้เลย นี่น่ากินด้วย
เฮ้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  ได้
อะไรดี
<laughs>
นี่เลยจ้ะพี่
จ๊ะสั่งได้เลยจ้า
เดินเข้ามาเลยครับพี่อะไรดีจ๊ะ
เดินเข้ามาได้เลยจ้า
เอานี่สองห่อ
ไข่ดาวไหมจ๊ะ
เอาไข่ดาวห่อเลย มีทุกอย่างพี่ยกเว้นความอร่อยนะครับด้านนี้กันเลยนะจ๊ะคุณพี่จ้าคุณพี่จ๋า
มันจะมีป้ายช่วงโควิด50จ้ะพี่ แล้วก็จะมีป้ายของที่ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตค่ะ
อ๋อ
ถ้าตลาดเวิลด์มาร์เก็ตหนูจะขาย25 บาทพร้อมไข่ดาว
อ๋อ
ก็คือเหมือนบังคับไข่ดาวไปเลยทุกห่อจ้ะ
ค่าที่มันแพงกว่ากันเหรอ
ไม่ค่ะทางตลาดเขาขอให้เป็นราคาเดียวกัน
อ๋อครับครับ
50 บาทจ้ะพี่
แต่สำหรับที่นี่กระต่าย
ที่กระต่ายที่พระสมุทรเจดีย์ราคา 20 บาท
มี กะเพรายี่เดียวนะอ๋อป้ายเขาจะมีหลายหลายตลาดนัดนะ ก็ต่างกันนิดหน่อย5 บาทอะไรอย่างงี้ครับ
ใช่ครับ
ไม่เยอะครับ อ้าวอ้าวอ้าวไก่เป็นอะไรแล้วเละเป็นโจ๊กแล้วเนี่ยทำโจ๊กเหรอ
เอาอะไรดีครับ
<laughs>
ห่อเดียวไม่เคยพอ ไม่ใช่อร่อยนะพี่ให้น้อยนะฮะแวะเลยจ้ะพี่ครับรบกวนปัดหางแถวมาด้านนี้ให้ผมนิดนึงนะฮะ
อ่า
ครับผมไปวางบางร้านยำเดี๋ยวก็ว่าเอาครับ
เดี๋ยว
ไม่ถูกกันด้วยนะฮะ
<laughs> เดี๋ยวโดนร้านยำตีเอา
นี่ร้านยำเจ้าดังมาสมุทร
เจ้าดังเลย นี่ครับคนก็มา เข้าคิวกันนะฮะเข้าคิวกันอ้าวสั่งเลย มาก่อนได้ก่อนเร็ว ช้าหมดอดแน่เลย นี่ อันนี้คือ25อ๋อนี่
พิเศษกับธรรมดานะครับต่างกันแค่ราคานะครับปริมาณเท่าเดิมนะฮะ
อ๋อ อันนี้ น้ำนี่คือน้ำซอสพิเศษปรุงมาแล้วหอมเชียว
ใช่ครับ
หอมหอมนะนี่ซอสพิเศษนะไม่รู้ใส่อะไรเข้าไปบ้างนะแต่มันหอมนะ โอ้จะเป็น
อะไรดีครับเดินมาก่อนเลยครับด้านนี้เลยครับ20
น้ำ
บาทครับพี่3 ห่อ 60ไปเลยอ่ะ คนเริ่มมาแล้ว
เอาเร่งไฟหน่อยดิโอ้ย
มันเร่งไม่ได้เลย
เอาเร่งไม่ได้
ใช่ต้องผมนวดไป
นวดไว้ช้าๆได้พาเล่มงาม ไม่ใช่หรอกแก้นหมด นี่
เฮ้ยยังขายกันอยู่จ้ะพี่
<laughs>
ด้านนี้เลยจ้าด้านนี้เลยจ้า
ด้านนี้เลยด้านนี้เลย นี่กำลังทำน้ำซุปไม่ใช่ล้างกระทะ
กะเพราไข่ดาวสอง
นี่ครับโอเคนะครับกะเพรายี่เดียวนะครับตลาด กระต่ายมั่งคั่งนะฮะท่าพระนะครับอยู่ฝั่งธนนะฮะ ยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ